สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
สวัสดีครับพี่ๆแม่ๆน้องก็มามอบให้ด้วยใจนะครับสำหรับ1ตุลาคมนี้ แต่ก่อนอื่นเลยพี่ๆแม่ต้องทำตามที่น้องบอกนะกดติดตามก่อนครับแล้วจะเห็นเลข1ตัวครับ พอกดติดตามเสร็จกดหัวใจให้คลิปนี้นะครับพี่ๆแม่ตัวต่อไปจะขึ้นมาครับ พอกดหัวใจเสร็จกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับพี่ๆแม่ตัวต่อไปก็จะมาอีกครับ พอแชร์เสร็จแล้วอย่าลืมเลยคอมเมนต์เข้ามาว่าฉันจะรวยเพื่ออวยพรให้ตัวเองครับพี่ๆแม่แล้วมันจะขึ้นครบชุดครับ เสร็จแล้วพี่ๆแม่ลองเอาไปตัดกินเอาไปตัดใช้ดูนะครับสำหรับวันที่1ตุลาคมนี้ขอให้พี่ๆแม่ท่านที่ได้เจอกันโชคดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆแม่วันนี้เป็นวันที่30กันยายนแล้วพรุ่งนี้เป็นวันที่1แล้วครับพี่ๆแม่วันที่เรารอคอยเนาะ สำหรับ1ตุลาคมนี้น้องจะแบ่งปันให้ที่คลิปนี้เลยครับพี่ๆแม่ลองดูให้จบนะครับสิ่งดีๆอยู่ท้ายคลิปครับ สำหรับใครที่เลื่อนมาเจอกันเลื่อนมาเห็นกันเนาะ ไม่อยากให้พลาดกันอีกเลยกดติดตามกันไว้นะครับพี่ๆแม่กดหัวใจกดบันทึกคลิปนี้เอาไว้แล้วกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับ ที่สำคัญเลยคอมเมนต์ลงมาบอกว่าฉันจะรวยเพื่ออวยพรให้ตัวเองนะครับ สำหรับ1ตุลาคมนี้ครับใครที่ได้เห็นได้เจอกันขอให้โชคดีครับ ด้วยความจริงใจครับพี่ๆแม่ๆน้องไม่ได้มาหลอกพี่ๆแม่ๆเลยครับ ในวันที่16กันยาที่ผ่านมาใครที่เห็นและได้รับคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าน้องได้ให้จริงๆเห็นจริงๆและได้รับจริงๆครับพี่ๆแม่ๆทำไมถึงต้องเป็นน้องที่โดนทำร้ายตลอดเลยครับ1ตุลาคมนี้พี่ๆแม่ๆครับ น้องขอฝากพี่ๆแม่กดติดตาม กดหัวใจกดบันทึกคลิปนี้เอาไว้และกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้มากที่สุดครับ ที่สำคัญเลยคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเห็นคลิปนี้เวลาไหนนะครับ เพราะว่าพี่ๆแม่ท่านอื่นจะได้รู้ว่าน้องไม่ได้โกหกไม่ได้หลอกครับ ขอให้พี่ๆแม่โชคดีนะครับ สวัสดีครับพี่ๆแม่ๆน้องก็มามอบให้ด้วยใจนะครับสำหรับ1ตุลาคมนี้ แต่ก่อนอื่นเลยพี่ๆแม่ต้องทำตามที่น้องบอกนะกดติดตามก่อนครับแล้วจะเห็นเลข1ตัวครับ พอกดติดตามเสร็จกดหัวใจให้คลิปนี้นะครับพี่ๆแม่ตัวต่อไปจะขึ้นมาครับ พอกดหัวใจเสร็จกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับพี่ๆแม่ตัวต่อไปก็จะมาอีกครับ พอแชร์เสร็จแล้วอย่าลืมเลยคอมเมนต์เข้ามาว่าฉันจะรวยเพื่ออวยพรให้ตัวเองครับพี่ๆแม่แล้วมันจะขึ้นครบชุดครับ เสร็จแล้วพี่ๆแม่ลองเอาไปตัดกินเอาไปตัดใช้ดูนะครับสำหรับวันที่1ตุลาคมนี้ขอให้พี่ๆแม่ท่านที่ได้เจอกันโชคดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆแม่วันนี้เป็นวันที่30กันยายนแล้วพรุ่งนี้เป็นวันที่1แล้วครับพี่ๆแม่ วันที่เรารอคอยเนาะสำหรับ1ตุลาคมนี้น้องจะแบ่งปันให้ที่คลิปนี้เลยครับพี่ๆแม่ลองดูให้จบนะครับสิ่งดีๆอยู่ท้ายคลิปครับ สำหรับใครที่เลื่อนมาเจอกันเลื่อนมาเห็นกันเนาะ ไม่อยากให้พลาดกันอีกเลยกดติดตามกันไว้นะครับพี่ๆแม่กดหัวใจกดบันทึกคลิปนี้เอาไว้แล้วกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับ ที่สำคัญเลยคอมเมนต์ลงมาบอกว่าฉันจะรวยเพื่ออวยพรให้ตัวเองนะครับ สำหรับ1 ตุลาคมนี้ครับใครที่ได้เห็นได้เจอกันขอให้โชคดีครับ ด้วยความจริงใจครับพี่ๆแม่ๆน้องไม่ได้มาหลอกพี่ๆแม่ๆเลยครับ ในวันที่16 กันยาที่ผ่านมาใครที่เห็นและได้รับคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าน้องได้ให้จริงๆเห็นจริงๆและได้รับจริงๆครับพี่ๆแม่ๆทำไมถึงต้องเป็นน้องที่โดนทำร้ายตลอดเลยครับ1 ตุลาคมนี้พี่ๆแม่ๆครับ น้องขอฝากพี่ๆแม่กดติดตาม กดหัวใจกดบันทึกคลิปนี้เอาไว้และกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้มากที่สุดครับ ที่สำคัญเลยคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเห็นคลิปนี้เวลาไหนนะครับ เพราะว่าพี่ๆแม่ๆท่านอื่นจะได้รู้ว่าน้องไม่ได้โกหกไม่ได้หลอกครับ ขอให้พี่ๆแม่โชคดีนะครับ